การเก็บสายเราก็จะใช้ ท่ออ่อนเส้นสั้นๆนะครับ เพื่อให้ สายไม่โดนความร้อนจากหน้ากระจกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพัน เทปกันความร้อนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จริงผมโกหกแหละ ติดเพื่อให้ความสวยงามแค่นั้นแหละ จริงๆแล้วก็มันก็จะช่วยได้นะครับ นอกจาก มันได้เรื่องของความสวยงามแล้ว ตัวสายที่อยู่กับ กระจกหน้ารถเนี่ย มันก็จะไม่โดน แดดตรงๆนะครับ แล้วก็ มีการเก็บสายด้วย ท่ออ่อนนะครับ มีการพันเทปกันความร้อน วันนี้เรามาติดตั้งกล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ แปดร้อย นะครับ เป็นกล้องหน้าหลังแบบ โฟร์ เค นะครับ กล้องหน้าเป็น โฟร์ เค กล้องหลังเป็น Full HD นะครับ ของ เจ็ดสิบ ไม หรือแบรนด์ย่อยของ Xiaomi นั่นเองนะครับ กล้องตัวนี้เราติดตั้ง ตัว Fortuner รุ่นใหม่นะครับ โดยใช้ชุด ฟิลแท็บ ซ่อนสายทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเดินกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ของร้านเรานะครับ สั่งกล้อง เจ็ดสิบ ไม พร้อม memory พร้อมชุดฟิลแท็บ พร้อมติดตั้งถึงบ้าน กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ลูกค้าที่ ดูแล้วเฮ้ยสนใจ ทักไลน์เอาไว้ก่อนนะครับ สอบถามรายละเอียดกันก่อน หรือเอาราคา ไปเปรียบเทียบดูกับตามร้านอื่นๆนะครับ ว่า อยากติดตั้งแบบไหน และงานติดตั้งของเราเป็นยังไง ดูได้จากในเพจหรือตามวิดีโอนี้ ตามมาดูนะครับ สำหรับ Toyota Fortuner นะครับ หรือ Toyota ทุกๆรุ่น ก็จะสามารถใช้ ฟิลแท็บ ได้ง่ายโดยที่ ปัญหาจะน้อยมากนะครับ เพราะว่ามันมีช่องต่อของมันโดยเฉพาะนะครับ ตัวกล้องเราก็จะซ่อน สายชาร์จของกล้องไว้ในนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ซ่อนไว้ในนี้เลย พอปิด กาบทั้งหมด ตัวสายเราก็จะไม่เห็นนะครับ เราก็จะเห็นเฉพาะตัวที่ วิ่งลงมาที่กล้องเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เวลาเดินสายแล้วเนี่ย สายมันจะรกรุงรัง หรือมันจะเก็บเรียบร้อยแค่ไหน เราถอดตัวไหนออกมานะครับ เราก็ ใส่คืนให้เรียบร้อยนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ พอตึงมือนะครับ แต่ละจุดต่างๆ
Format S D card. Formatting succeeded.
อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเบื้องต้นให้ลูกค้านะครับ กล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ แปดร้อย นะครับ ถ้าเราเสียบกล้องหลังแล้ว สัญลักษณ์ตรงนี้หรือปุ่มตัวเนี้ย มันจะเปลี่ยนหน้าที่นะครับ ตอนนี้เรา
Audio recording is on.
เราไม่เสียบกล้องหลัง ปุ่มนี้จะทำหน้าที่เปิดปิดไมค์นะครับ
Audio recording is off.
เมื่อไหร่ที่เราเสียบกล้องหลัง ปุ่มนี้จะเป็นการสวิตช์กล้องหน้ากล้องหลัง ปึ๊บ แปะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
Start recording emergency video.
ปึ๊บ โอ้ยแค่ติด Easy Pass ไม่สวยอ่ะ แกะออกดีไหมตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่เดินสายจากกล้องหน้ามาที่กล้องหลังนะครับ กล้องหน้าจะเห็นได้ว่าเราเก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งชุดฟิวส์แท็บนะครับ แล้วก็สายตอนนี้กำลังจะเดินไปยังกล้องหลัง ซึ่งจะติดที่บริเวณกระจกด้านฝาหลังนะครับ โดยสายก็จะวิ่งไปตามขอบยางของตัวรถนะครับ ยาวไปถึงข้างหลัง แล้วเดี๋ยวเสร็จขั้นตอนนี้ไปดูที่กล้องหลังกันสายต่อนะครับ กล้องหลัง เมื่อเราเดินสายผ่านท่อยางมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บไว้บริเวณนี้นะครับ อ่า บริเวณนี้เป็นจุดที่เราเก็บสายนะครับ แล้วก็ลอดสายมาติดตั้งกล้องไว้บริเวณนี้ เวลาที่เราครอบฝากาบเข้าไป มันก็จะสนิทพอดีนะครับ แต่ว่าสายเราไม่ทำตึงนะครับ จะหย่อนไว้เราก็ลองครอบ นี่นะครับ ขอบปิดหมดเรียบร้อย ก็พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบกล้องกันก่อน ตอนนี้ผมทำการ ตั้งวันที่ให้ลูกค้าก่อนนะครับ เบื้องต้นแต่จริงๆแล้ว ลูกค้าก็จะซิงค์ วันที่จากมือถือได้อยู่ดี นะครับ หลายคนถามว่าทำไมไม่ เอามือถือซิงค์เลยก็ผมไม่อยาก เอากล้องลูกค้ามาอยู่ในมือถือผม ดังนั้นก็จะ เซตโดยการตั้งค่าที่หน้ากล้องเลย นะครับ
Switch to front recording.
อ่า ทีนี้ ดูนะครับ เมื่อเราเสียบกล้องหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มแรกมันจะทำการ สลับ
Switch to rear recording.
ระหว่างกล้องหน้ากับกล้องหลังให้เราดูนะครับ ถ้าเราจะอยากจะดูกล้องหลังเราก็กดสลับดู
Switch to front recording.
นะครับ ปุ่มต่อไปรูปธง คือปุ่มล็อกไฟล์
Start recording emergency video. Recording complete.
ปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่มขวามือสุดนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม Setting เราเข้าไปเพื่อที่จะเปิด Wi-Fi กดครั้งหนึ่ง แล้วไปที่ System Setting นะ กดโอเค นะครับ เสร็จแล้ว เรากดเปิด Wi-Fi ถ้า Wi-Fi on แล้วรหัส Wi-Fi จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เราอยากจะสลับไปใช้คลื่น ห้าจี ก็กด คลื่น ห้าจี นะครับ มือถือใครใช้ ห้าจี ได้ให้ใช้ ห้าจี เพราะ ห้าจี จะสัญญาณแรงกว่า อ่ะ ข้างบนเขียนว่า ห้าจี แล้ว ข้างล่างก็เป็น password นะครับ เสร็จแล้วก็ออกได้เลย เวลาเราดับเครื่อง Wi-Fi ก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ อันนี้ใช้งานได้ กล้อง ตัว เจ็ดสิบ ไม เอ แปดร้อย เอส นะครับ ตัวนี้ติดตั้ง Fortuner เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ แปดร้อย เอส ของเราเนี่ย เป็นราคากล้องพร้อมกับอุปกรณ์ แล้วก็พร้อมกับงานติดตั้ง ซึ่งจะรวมพวกการซ่อนสายฟิวส์แท็บไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อทางร้านเข้ามาได้นะครับ เราเก็บสายมิดชิดทั้งหมดนะครับ ไม่มี สายโผล่ให้เห็นสำหรับรถป้ายแดง บางคันบอกว่าอยากเสียบกับช่องจ่ายไฟของตัวรถ ก็คือช่องจุดบุหรี่หรือช่อง power outlet เนี่ย ก็ สามารถทำได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น ส่วนคันไหนบอกว่า ไม่สนใจอยากจะใช้ฟิวส์แท็บซ่อนสายเลย ก็ทำได้เลยนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์มาคุยก่อน ขอบคุณครับ